วันนี้เสนอตอน โจทย์ปัญหาการบวก สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่กระต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่กระต่ายไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พี่น้ำตาลกับน้องใบเตย ก็มาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้ำตาล น้องใบเตย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
เด็กๆ คะ คราวที่แล้ว เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการหาคำตอบของโจทย์การบวกไปแล้ว แต่คราวที่แล้ว โจทย์จะเป็นโจทย์ที่มีแต่ตัวเลขมาให้เราคิดหาคำตอบ แต่วันนี้ พี่กระต่ายมีโจทย์ปัญหา ซึ่งเป็นโจทย์ที่มีข้อความหรือคำต่างๆ มาให้พวกเราฝึกการคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหา วันนี้เราจะมาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก ที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปแก้โจทย์ปัญหาพร้อมๆกันกับพี่กระต่าย พี่น้ำตาล และน้องใบเตยกันเลยนะคะ จำขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้ไหมคะ ถ้าจะแก้โจทย์ปัญหาก่อนอื่น เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างคะ และน้องใบเตยล่ะคะจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ค่ะ เราต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจก่อนค่ะ
ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ ต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจ แล้วหาว่า โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ได้คำตอบเท่าไร คำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่ เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร น้องใบเตย พี่น้ำตาล และเด็กๆทุกคนคะ เรามาเรียนรู้การแก้โจทย์จากรูปนี้กันนะคะ เด็กๆ คะ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้เป็นภาพอะไรคะ
ภาพดอกบัวค่ะ
มีดอกบัวอะไรบ้างคะเด็กๆ
ดอกบัวบาน ดอกบัวตูมค่ะ
มีดอกบัวบานกี่ดอกคะ
แปดดอกค่ะ
มีดอกบัวตูมกี่ดอกคะ
สองดอกค่ะ
มีดอกบัวรวมทั้งหมดกี่ดอกคะ
สิบดอกค่ะ
พี่กระต่ายจ๊ะ น้องใบเตย และเด็กๆทุกคนตั้งใจกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ อย่างนี้ พี่กระต่ายต้องขอปรบมือให้น้องใบเตย และเด็กๆคนเลยค่ะ น้องใบเตยและเด็กๆ คิดได้อย่างไรคะ จึงได้คำตอบเท่ากับ สิบ ดอก
นับต่อจากแปดไปอีกสองค่ะ
มีดอกบัวบาน แปด ดอก มีดอกบัวตูม สอง ดอก มีดอกบัวรวมทั้งหมดกี่ดอก เด็กๆ คะ โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เลือกดอกบัวและจำนวนดอกบัวค่ะ
แล้วโจทย์ข้อนี้แบ่งเป็นกี่วรรคตอนคะ
สามวรรคตอนค่ะ ตอนที่หนึ่งมีดอกบัวบานแปดดอก ตอนที่สองมีดอกบัวตูมสองดอก ตอนที่สามมีดอกบัวรวมทั้งหมดกี่ดอกค่ะ
โจทย์กำหนดให้กี่ตอนคะ
สองตอนค่ะ คือตอนที่หนึ่งมีดอกบัวบานแปดดอก ตอนที่สองมีดอกบัวตูมสองดอกค่ะ
แล้วโจทย์ถามกี่ตอนคะเด็กๆ
หนึ่งตอนค่ะ คือตอนที่สามมีดอกบัวรวมทั้งหมดกี่ดอก
แล้วเด็กๆรู้ได้อย่างไรว่าดอกบัวทั้งหมดมีสิบดอก
นับจำนวนดอกบัวทั้งหมดรวมกันค่ะ
เด็กๆ คะ แล้วถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกเขียนได้อย่างไรบ้างคะ
แปดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
เด็กๆ ลองเขียนแสดงวิธีทำกันด้วยนะคะ จากนั้นเราก็นำข้อมูลทั้งหมดที่เราทำการวิเคราะห์กัน มาเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ วิธีทำ มีดอกบัวบาน แปด ดอก มีดอกบัวตูม สอง ดอก มีดอกบัวรวมทั้งหมด สิบ ดอก ตอบ มีดอกบัวรวมทั้งหมด สิบ ดอก การตอบโจทย์ปัญหาควรตอบเป็นตัวเลขไทย เพราะเด็กๆ จะได้ฝึกการเขียนตัวเลขไทย เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เพราะเรามีภาษาและตัวอักษรเป็นของตัวเอง
ใช่แล้วจ้ะพี่กระต่าย พี่น้ำตาลเห็นด้วยค่ะ เราควรจะเขียนเป็นตัวเลขไทย เด็กๆทุกคนจะได้ไม่ลืม เพราะเรามีตัวเลขเป็นของตัวเองค่ะ
น้องใบเตยและเด็กๆ ได้ทบทวนการวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆลองช่วยกันวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาต่อไปนี้กันนะคะ โจทย์บอกว่า สมศักดิ์อ่านหนังสือไปแล้ว สองร้อยสี่สิบ หน้า เหลือหน้าที่ยังไม่ได้อ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน้า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้า เด็กๆ ลองช่วยกันวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ เรามาอ่านโจทย์ทำความเข้าใจ แล้ววิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ
หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้า
แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง
สมศักดิ์อ่านหนังสือไปแล้ว สองร้อยสี่สิบ หน้า เหลือหน้าที่ยังไม่ได้อ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน้า
หาคำตอบได้ด้วยวิธีใดคะ
วิธีบวกค่ะ
เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ
สองร้อยสี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับเท่าไรค่ะ
เด็กๆ ได้คำตอบเท่าไรกันบ้างคะ
สี่ร้อยสิบหก ค่ะ
คำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่ พี่กระต่ายว่า เราลองมาประมาณคำตอบที่เด็กๆหามาได้ดูนะคะ
สองร้อยสี่สิบ มีค่าประมาณ สองร้อย และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีค่าประมาณ สองร้อย ดังนั้น สองร้อยสี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีค่าประมาณ สองร้อย บวกด้วย สองร้อย เท่ากับ สี่ร้อย ค่ะ
เด็กๆ เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไรบ้างคะ ประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยสี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับเท่าไร วิธีทำ สมศักดิ์อ่านหนังสือไปแล้ว สองร้อยสี่สิบ หน้า เหลือหน้าที่ยังไม่ได้อ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน้า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก หน้า ตอบ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก หน้า เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ พี่กระต่าย
เก่งมากค่ะน้องใบเตย เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ งั้นตอนนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันต่อเลยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย สามร้อยสี่สิบสอง คน นักเรียนหญิง สี่ร้อยสามสิบเก้า คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ลองวิเคราะห์โจทย์ แล้วหาคำตอบกันดูนะคะ เด็กๆ โจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรคะเด็กๆ
นักเรียนโรงเรียนนี้มีทั้งหมดกี่คนค่ะ
แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างคะ
มีนักเรียนชาย สามร้อยสี่สิบสอง คน มีนักเรียนหญิง สี่ร้อยสามสิบเก้า คนค่ะ
แล้วเราต้องใช้วิธีไหนหาคำตอบคะ
วิธีบวกค่ะ
เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ
สามร้อยสี่สิบสอง บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบเก้า เท่ากับเท่าไรค่ะ
เด็กๆ ได้คำตอบเท่าไรคะ
เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไรคะเด็กๆ ประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบสอง บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบเก้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำ นักเรียนชาย สามร้อยสี่สิบสอง คน นักเรียนหญิง สี่ร้อยสามสิบเก้า คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ตอบ โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ว่ายังไงคะ น้องใบเตย ได้คำตอบเท่ากับเพื่อนๆทางบ้านหรือเปล่าเอ่ย
เท่ากันค่ะพี่กระต่าย
พี่กระต่ายว่าเรามาสรุปขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ และตอบคำถามกันดีกว่านะคะ ถ้าจะแก้โจทย์ปัญหา เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างคะ จำได้หรือเปล่าเอ่ย ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ อ่านโจทย์และทำความเข้าใจว่า โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้ หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ได้คำตอบเท่าไร คำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่ เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร ถูกต้องค่ะเด็กๆ
น้องใบเตยและเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะพี่กระต่าย
ใช่แล้วค่ะ พี่น้ำตาล เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหากันแล้วนะคะ น้องใบเตยและเด็กๆ วันนี้ทุกคนสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะพี่กระต่าย
อย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆทุกคนอยากเก่งคณิตศาสตร์ ก็ต้องลองกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมดูนะคะ เอาละค่ะ วันนี้พี่กระต่าย พี่น้ำตาล และน้องใบเตย ต้องลาเด็กๆทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้า เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย